สอกเวียเฮ็ด so, พ uh, pues <the> an er ี <differential> uh, Godzilla, uh, y, female, ่น้องเนาะบัด huh. นี uh ้ก huh. ah, ็อ่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเนาะสิตัดสินใจเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดนี้พี่น้องอเนาะเดอที่2เนาะก็คือว่าสิสิตัดสินใจไปเฮ็ดเวียกงานอยู่ไทยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดอยู่มองใดก็คือตอนนี้ก็ลังหาเวียกหางานอยู่พี่น้องเนาะว่าสิไปเฮ็ดอยู่มองใดพี่น้องเนาะกฝากพ่อพี่น้องอ่าหาเวียกหางานให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสิดก นางบ่าวสิไปิบประยุ่ธ์มองได้พี่น้องเนาะอ่านอนคืดเบื้องก้นเนาะเดี๋ยวฝากคนพี่น้องเอฟซีหรือว่าท่านใดที่ว่ามีเวียมีงานเห็ดเนาะแต่าทางบ่าวสิสิไประยดทเวียนงานให้พี่น้องไงเนาะ,ะเป็นหักจ้างพี่น้องเไยเนาะก็คือปัจจุบันนี้ก็คือทางบ่าสิบสิบนี่ก็โัวจะพ่อไอทูบยูทูปนี่มันมันบวกลได้พี่น้องเนาะก็คือทางบ่าสิบสดีเองนี่ก็คือจังที่ที่พูดได้พี่น้องเนะาะก็ ก็คือทางบอสดีนี่ก็บ่ได้มีทางผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าซัพพอร์ตพี่น้องเนาะก็ก็รวยลําพักนําลงเฮาเองก็คือคืออ่าเงินเนาะหรือว่าทางบอสดีหามาแต่อ่าปากซองพี่น้องเนาะมันก็ใส่ใจให้น้องมีครอัวแน่แล้วก็มาะไรเด้อซื้อเครื่อง้องแล้วก็มาผลไม้มาให้น้องดามื้อนี้สิ ให้น้องได้ไหวใส่บาตรขอเข้ากับโขอให้ป้าอยู่นีมีแห้งลำรวยลำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่มีความสุขเด้อป้าเด้อยอนยามรับกันให้ได้เงินล้านยามตื่นกันให้ได้เงินหมื่นเงินแสนงินตื่นเด้อซาทุ ับทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอิซีเบิรสุขุสุกนพี่น้องเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศพี่น้องเนาะกระยิดีกันฮับทานกับสุซองเบาซาดีซาแนลอีกเลพี่น้องเนาะพบกันเพื่อเก่าเนาะอ๋อพี่น้องเนาะมื้อนี้กาศทางบวาซาดีก็มีอ่ามีสองเรื่องเนาะสีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องอิซี นํากันพี่น้องเนาะอ่าเรื่องเรื่องนึงอ่าเรื่องตะิดเนาะก็คือมื้อนี้ก็ทางบ่ซดีก็เข้ามาหาทางนองดาพี่น้องเนาะมาทานองดาแล้วก็พอดีมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะได้ก็ซื้ออ่าผลไม้เนาะพี่น้องเนาะหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะมาให้ทางนองดาเนาะพี่น้องเนาะก็ที่อกีใจนําดาวเนาะเนาะเรื่องอ่านี่ก็บ่ได้มาหาทางนองดาตั้งแต่ดนๆตั้งแต่มื้อ ขาไฟฟ้าเพื่ออะพี่น้องเนาะเดีวก็บันไดมาหาทางน้องคนเลยพี่น้องเนาะก็หลายมือหลายวันพอสมกวนเลยพี่น้องเลยเนาะแล้วก็มื่อนี้น้องพี่น้องในทางบัตรจะได้เดี๋ยวว่าโชคเวียดเฮ็ดพี่น้องเนาะงบัตนี้ก็อ่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องหลังสิตัดสินใจเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเดือนทีสองเนาะก็คือว่าจะดีสิตัดสินใจไปเฮ็ดเวียงานอยู่ไทยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิได <West> ้เฮ็ดอยู่มองใดก็คือตอนนี้ก็ลังหาเวียงหางานอยู่พี่น้องเนาะว่าสิไปเฮ็ดอยู่มองใดพี่น้องเนาะกฝากพี่น้องหาหาเวียงหางานให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยทางว่าสิดกนะบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดอยู่มองใดพี่น้องเนาะออ่านอนคิดเบ้งก่อนเนาะเดี๋ยวฝากพี่น้อง FC หรือว่าทันใดที่ว่ามีเวียงมีงานเฮ็ดเนาะกทางว่าสิสิไปเฮ็ดเวียงงานให้พี่น้องเนาะ จะเป็นหักจ้างพี่น้องเลยเนาะก็คือปัจจุบันนี้ก็คือทางบอสอดีนี่ก็โู้เฉพาะไอ H ่ยูทูปนี่มันมันบวกลดได้พี่น้องเนาะก็คือทางบอสอดีเองนี่ก็คือจังที่ที่พูดได้พี่น้องเนาะก็ก็คือทางบอสอดีนี่ก็บม่ได้มีทางผู้ดักผู้ใหญ่หรือว่าซัพพอร์ตพี่น้องเนาะก็รวยนำผักนำเล้งเขาเองก็คือคือเงินเนาะหรือว่าทางบอสอดีหามาแต่าปากซองพี่น้องเนาะมันก็ ใส่ใจในครอบครัวแน่แต่กลับมาเรียนมางานแน่เป็น้องเนาะแต่ก็ได้สิ่งหลายอย่างเนาะได้มันก็ปิดไปแน่เป็น้องเนาะมันก็มันมันโบร่ำเป็นน้องเลยเนาะแต่ก็เงินยูทูปมันก็หมุนโบทันพี่น้องเนาะแต่ก็เอาก็เลยทางบริษัทก็ตัดสินใจเลยที่ไปเฮ็ดเวีิเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบ้ดนี้พี่น้องเลยเนาะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนาเป็นน้องค้า้นเมืองน้ำมันเนาะค้าอยู่ค้ากิน อาคาว่าเฮาเมื่อเช้าไปซื้อของฝากของต้นติดไม้ติดม um ือเป็นน้องเนาะในทางอาเขตที่เฮาไปพี่น้องเนาะมื่อเช้ากับอาใส่ใจในทุกเราเองพี่น้องเพราะว่าเฮาโบมีทางผู้รักผู้ใหญยสปอร์ตพี่น้องเนาะเฮากะไปบอกรอดเนาะพี่น้องเนาะเฮากะสิแหายเป็น้องเลยทางวาสารีก็ได้ตัดสินใจเนาะที่จะไปทํางานอยู่ไทยบาทนี้พี่น้องเลยเนาะเพื่อและพี่น้องในวานนี้กะสิบ่โบได้ไปนำทีมงานแต่เป็นน้องเนาะกะ ใจทายใจตัวเองแล้วก็สิได้บางเทื่อก็สิอัปเดตในเอาคลิปทางทีมงานมาลีอีกช่องอีกชั้นนี่แหละพี่น้องเนาะก็เพื่อบ่อ่าให้ช่องมันปิดอันที่ว่าให้บ่ให้มันอ่าอย่างพี่น้องเลยเนาะอ่าปิดความคิดเห็นหรือว่าให้มันดอลงนี่แหละพี่น้องเนาะทงว่าดีก็บ่บ่ฮู้จักเนาะว่าสิอ่าหายวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิอ่า หาหาเวฮ็ดงานทําเนาะอยู่ภาคไทยบ้านนี้พี่น้องเนาะก็คือเฮาหาอยู่ลาวนี่มันมันมันบ่ไล่นะพี่น้องเนาะมันบ่เป็นกอเป็นกรรมเนาะก็สิตัดสินใจงานอ่ไทยพี่น้องเนาะกความคิดความเห็นจังพี่น้อง FC เนาะสิอ่าเห็นดีนําบ่หรือว่าจังได๋พี่น้องเนาะกคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อนพี่น้องเ้ังบสัีกอ่าบ่มีงบสิไปต่อแล้วพี่น้องเนาะ อ่าสมมุตินี่ก็คือน่ะอย่างที่เห็นนะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่ามื้อใดเนาะกะทางมอสซาลีก็ทางได้แจ้งเนาะรออีกทืนึงพี่น้องเนาะว่าว่ซสิเดินทางอ่าไปไทยมือใดพี่น้องเนาะกฝากกําลังเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าก็ขอบคุณทางพ่อพี่น้อง FC เบิดทุกๆท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาอ่ารับชมคลิปให้และก็ซัพพอร์ตเนาะเบิ่งโฆษณาให้โดยมาตลอดเนาะก็ กบฏใจลายพี่น้องน้อยทางบ่สเจริญกับกบฏกุพุนในลายนอตีทางพ่อพี่น้องอิปซีเหมืนกับฮักเพลงทางบ่อเดีิญโรยมาตลอดเลยกัให้กำลังใจมาทุกคลิปทุกตอนน้องพี่น้องเลยเนาะถึงมันสิผ่านเรื่องเล่าเรื่อยมาทางพ่อพี่น้องอิปซีเพม่อนกัคอมเมนต์ให้มาโดยตลอดน้องพี่น้องเลยเนาะอ่ตพี่น้องเลยมันนี่กับถือว่าตัดใจอีกมันนี่กะ อ่มานําลาทีมงานอีกพีองเนาะมื้อนี้ก็ทักสวัสดีก,กัได้เนาะอ่ามื้อนี้ก็สิมาล,ลําลาแสนอีกครั้งที่2พี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิไปอ่าทํางานอยู่ฝั่งไทยบาดน,นี้พี่น้องเอ้ยเนาพนเะ,ะพี่น้องเอ้ยป๊าซาพี่น้องเนาะว่าแล้วก็สิเข้าไปหาทางอ่าน้องดากันเลยพี่น้องเนาะว่ามีหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยป๊าซาพี่น้องเอ้ย

กินไวอยู่บ <ance> <os> ่กินไวอยู่บ่ลองด่าดิดิดีเลยเนาะมีลายมีมีลายนะนะครับอ่ะเอาคูุฑสองทองเสร็จแล้วสี่โล มักิวีเนาะมักิวีมกแอปเปิ้ลมกส้มมกเงาะแอปเปิ้ลสแอปเปิ้ลเท่ร่อ่างนอ่างนอ่างงนี่ยอดที่อรอ้เนาะของแพงที่สุดอาจจะในแ่ล่าง้วนล่างเด้อล่างใส่น้ำเกลือแกเปีย่หน่อยนี่ยมาสียาววะบ้าไค่อยกน จะใส่ว่านำเกลือใส่ค่าแล้วเกลือแนล่างน้ำเกลือเลยเปิดถ่ายปะได้ปะนี่ <c oughs> ไหวปะไหวปะปุ่มเลยอ๋อ <c oughs> เลยสุอดล่างวันใหญ่เลยเนาะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นี่ต้องเอาเมื่อคืนมอชิดบ่ต้องได้คืนเลยพอเห็นท่าใส่ประจำเนาะแล้วด้วยอันคือน้องดามีตู้อยู่เนาะขี่ข้ามาเทียนขี่ข้ามาเรียนอีกเนาะมนี่เทียนีน <c oughs> เบิร์ดดาวาเซียน ขีดจนเบื ok so ่อวะเต็มเต็มเทียงแล้วบาทนีเนะกินไใหญ่ด้บานี้เ้ต้องยชเนาะ Lăng ký, vừa đêm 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 vừa đêm vừa đêm lăng ký, vừa lăng ký, vừa đêm lăng ký, vừa đêm lăng ký,

เออมพลังเไยเนาะพลังงกินอะไรักไงเลยกินเบิจะบ่อยเบิบได้กินเบิเนาะกินหลายมือเอาเลยเนาะอยมีข้าวมาบ่ได้กินเนาะหนองสามสี่เออเยางนีหมดนีหมกหมกแอปเปิ้ลนี่แบยแล้ว ไอ้เจ้าอพนดยไหนก็พ่นว่านนียนะซือมันน่ากับผู้หเนาะงน้อยมัง่ายดีหนอเนี่เป็นพวกตัวนี้เซ็กซี่เลยเนาะเซ็กซี่หาขวดนหนเนาะเอามายังไ้สีเลยเย็นต้งน้กินลายมาได้เลยหน่อยเ้ย Cả, đó là lão chèn cả, cái bồn mì bây giờ hao nó, chú này chú này cái tem cắt đây nó, bây giờ người, tem bao bây giờ người nó, còn xíu là nó này, ngày lành ngày có, người, đâu, ừ mình không ok, à, Nào qua đây là chưa qua nữa đây qua nữa chưa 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 qua nó chưa qua nữa chưa nó nữa chưa qua nữa chưa qua nữa chưa qua nữa chưa ม <Es> ันเตบ่ไดๆๆเนมนมราีีแ็เนาะนีแ็เออไข่แนึงอันนี้นี้ย่างเด้บ่คิดจะน่าจะเต็มไปดีดเนาะอ้ยนี่วาวาวดี ปาันีก็ม่ได้หนุอีหอีกเล้ปา่ปาก็มูบ่อ่อตชนาัหน,นาเขมอ่ตนเขมกัามี่เลยบ่ปาบ่เราะแบบคือถ้าเกปดไปั่งคนไม้นั่น,น,นี่แล้วอัน้อย่างในซีโดบ่โอ้ใชงกันตุ๊กแกอยู่แล้วเครื่องลายมันได้จะว่าของอีมี่จักนนี้เนาะเม็นบ่นี่ นี่คืของพี่มีเอ้จะบอกว่ายู่งอไรของพี่มีว่าแล้วเนาะร่างก่อนเด้อเนาะล่างก่อนอันนี้เนี่ยมันจะมีมีอย่างมีชิ้นหมูมีปลาทูมีโอ้ลายอย่างอยู่เลยอยู่ในนี่แล้วเลยแด้วเบิ่งเอาเด้อยังอยู่ได้กินแบบทำมาสิเฮ็ดงานอี่ยังจักอย่างบูลเลต์นี่่อยปะยังไงกินไวบอเลย แต่ว่างานคืนใหม่ก็เลี้ยวแล้วเนาะจบงานเลยจบเลยนี่แห้งว้หลายเลยวอันนองดอ่บบเมือใดหิวข่ากับชีวิได้สิอนแหงนัมือแ้ไปหาองดากันนะไปกินเข่าอันเียนองดาก่อนเานะจิตหลายแช่ไหกเนาะโอ้ยันันบดเยอะเลยพี่น้องเลยเนาะ มีทั้งไตไก่มีลูกซีดฮอนล็อกอะไรเดืดของโมจิตนเนาะนี่ตทางโมจิสคุยกันเองเนาะออออ้าวี่นัเลยนีอันนี้ของมจิำแต่ก็ตัวของมจิตกับกับพี่เมีแหละต่วี่คุณซื้เนาะต่วเนอาะมาให้ตัวช่วนนี่กะ เป็นเครื่องที่ทางห้านเฮาเองพี่น้องเนาะทางที่มีเพิ่นอุดหนุนซอยอ๋อตัวของบักใหญ่เอ้ยเทินเลยน้องดาอ่าอามีแต่ขอบคุณเนาะอ่าไว้ใช้พอในทางทีีเนาะพี่น้อง้เฮานําเครื่องมาให้มื้อนี้แหละเครื่องของลายกพดมเจาะเลยครับันทางเพิ่นสิใส่บามื้อเนาะมื้อมื้ออาทิตย์เนาะ ใส่บาทพทายามได้ให้ไม่ยุ่งใหจกินเพียงเอาเองให้เราเนาะมีพี่น้องลายอยู่แล้วว่ามวยมุมีกับมีเอาได้เนาะสำหว่ามีลายเพื่อนโยมแมนเลยตรงมีเอาเด้กางเกงเป็นพี่น้องเนาะเบ็ดเลยก็บนถือเลขกันชิปตื้อแล้วเนาะพี่ติพี่น้องสิไม่ติพี่น้องแต่เราได้บนมีพี่น้องแต่ว่าหากว่ามีลายไม่ใช่เลยไม่ติพี่น้องแล้ว ีน่นเลยเนาะว่ายากวรากูดกันไปเด้อเพื่อนเลยอ่ะเดี๋ยวมีถ่ายทางน้องด้ขอบคุณขอบคุณปามีแน่เนาะอ่ะที่นำเคือน้ำของมาให้มื่อวานนี้เลยเนาะค่ะน้อยกับข้อความใจป้าอะไรเด้อที่ซื้อเครื่องค้องแล้วก็มาคุณละไมมาให้น้องด้เมื่อนี้ที่ให้น้องได้ว่าใส่บ้านถของเข้ากับข้อให้ป้าอยู่นี่มีเฮงลำรวยลำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่มีความสุขเด้อป้าเด้อย้อน ยัรับกได้เงินล้านยัตื่นกให้ได้เงินหมื่นเงินแสนงินตื่นเด้อซาถกอยซาถเนาะงได้นสตื่นเาวแร่เจอมาเล่นหยยกมาทนีรนม่เด้เน่้มาเล่นก็ออกได้มาเล่นแจกมแสนลลายเด้มาแสนเลยอเเดยดีใจเลยเนาะได้ทั้งเนือยูนีกินอีกยังใส่บาลวงหลายว่าครบชุดได้ลเนาะครบมเลยพี่น้องเอ้ กเงินปอแหบ่อือว่าได้เอาไปใส่บาทก็ไปซื้อเรามีคคบะเด้เล่นเนาะเลยอาคนมะแบบใหม่ทั้งได้ใส่บานแน่ทั้งได้กินน้ำแน่เป่น้องไเต็มที่เลยเนาะเอเอล่างก้อนล่างก้อนโอ้ล่างด้ยวะล่างลำล่างล้ำนี่นี่รอบกาบเสีกระปเพือก นี่คพอวิทีกินผลไม้นะเม็นต้องต้องเอามาล่างใส่น้ำเอาเกลือพึบมใช่กอนจะกลบหนึ่งเลยนะล่างเนาะเพรามันอย่าทามีสารดิมอกรล่างมานี้ย้อย่หงน้ำมันทองมันก็ไม่ความีสารอะไะกอนพอเรากลับเรากินได้เลยหวานอยูบเล อ๋อดีใจน้วพี่น้องเอ๋ยเนาะก้าทั้งเขากับมิตรใจีไปเวียกโตเนาะไปผู้ใดทางเมืองเมืองชนผู้ใดมูลหนิเนาะพอสีขึ้นไปทางนั้นผู้ดีเลยมาเวนี่ก้อนนะนะเอาเครื่องของกระเตียมมาเลยกับเอามาเวให้น้องได้กับใจสีขึ้นไปผู้เลยเนาะเดินไปเด้อน้องด้เด้อ่อกบบชีไปเวียกโตได้หมดเลยเด้อเดิอ่าก็จะว่าเอาเครื่องเอาขอให้น้องด้เป็นที่พ่อห้อยแล้วเนาะขอขอบคุณทาง อ่าพี่มีหลายหเด้อเนาะที่ว่าอุดหนุนซอยพี่น้องเลยเนาะทั้งฮันอ่าพี่น้องอานุนเนาะอ่าซื้อผลน้ำไม้หลายอย่างหลาย,ยแ,ลแนวอุดหนุนซอยพี่น้องหลายอย่างละสี่โลถือว่าอ่าโวเนาะอ่าถ้าว่าอันไหนแจ็คสีได้ไรแด้วพี่น้องเลยเนาะผลน้ำไม้มันเนาวว่าไว้เลยเพราะว่ามันมีเขียงนึงเน่าเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยชมบ่เน่าหมกชมนี่พี่หมกชม เลือกเอาตัวเขาคัดเลือดตอนนี้ยังดีๆเด้อตัวนี้เด้อดมีอยังเดือดเออเอาเขาคัดตอนออกเดือดน้องขายไปเรื่อยๆและเนาะอ่าขอบคุณทุกพื้นทั้งหลายๆที่อุดหนุนท่านค่าซอยพี่น้องเหว้ต้อซื้อเครื่องซื้อของซอยไมีแห้งเด้อเด้อเนาะตื่นเต้นและทันใจก็บอกว่าอยากเป็นตะบายตื่นเต้นขึ้นขวัญได้จอดเล้วภาษาองร้ายไม่ใช่หรอเนาะอ้าวี่นัยวินัยแหงอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ ตอนเราคิวที่เราก็จะได้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องไงพพอกันไหมเนาะสบายดีเด้อพี้องเด้อหน่วยสิบพันบ่เอาพนหนเห็นั่นเราจะซื้อเพื่นเพื่นขายเห็นบ่แนห่อข่าประดับดินเด้งหน่วยสิบพันเด้ออันนี้โลอันนี้โล

Măng nguồn ăn mời lấy bằng được ăn mặc kỹ năng bỏng để hàng ngày ăn tay ăn mặc kỹ năng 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 mặc kỹ มอน้ที่ไทยเป็นไงเนาะการเพื่อเฉี่ยเมื่อไม่ได้ตัวนี้ตักแกตัวนี้นัดตัวนี้นัดงตรงตองเซอรสลิงเนาะอันนี้บอจิตบิ่งเฉียถามเลยก่อนต้องให้บอจิตมาเอาบ่เลยแถมบจิตมาเอาบ่อบจิตเราจะมาเอาเลือกกองโฟมเจาะแช่เนาะบ่จิตเลยกองโฟมนี่แถมเลยบอ แถมน้องดาเลยบ่ซื้อซีนหมูแถมคงโคมเลยบ่เป็นว่อย่าว่าซื้อๆคนใหม่ยังได้ตะก้าเลยเนาะอันนี้ก็ยังบ่แถมเพืบ่กินให้แม่บ่าถอเลยเต็มที่เต็มที่เลย้ค้องดาเอ๋อป้าเาก็มีดสิไปเวียไปงานต่อเนาะ